รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน Quiz ตอนนี้ประเทศสมาชิกอาเซียนเขาทำข้อตกลงกันเพื่อเปิดน่านฟ้าโดยเสรี แต่รู้หรือไม่ว่ามีเพียงสองประเทศที่ยังไม่เข้าร่วมในครั้งนี้ ทายกันดูสิคะว่าคือประเทศใด นโยบายการสร้างตลาดการบินเดียวของอาเซียนหรือ อาเซียน Single Aviation Market เป็นความพยายามของเหล่าสมาชิกอาเซียนในการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมการบิน การขนส่งและการท่องเที่ยวภายในชาติสมาชิก จึงเป็นที่มาของการเกิดเป็นข้อตกลงระหว่างชาติสมาชิกอาเซียน โดยมีการให้สัตยาบันในข้อตกลงเปิดน่านฟ้าเสรีขึ้น เกือบครบทุกประเทศ ยกเว้นอยู่เพียงสองประเทศเท่านั้น ที่ยังคงสงวนสิทธิ์ไม่ลงสัตยาบันในข้อตกลงดังกล่าว แต่เปิดน่านฟ้าเหนือพื้นที่เพียงบางส่วนของประเทศเท่านั้น ซึ่งก็คืออินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ